หน้าตาอย่างเงี้ยมีคนเดียวเอ้ยหน้าตาอย่างเงี้ยมีอยู่แค่สองคน กูไม่น่าแท้เลย
พูดแบบนี้
ไม่มึงก็ป๊อปปองกูล
ผม ป๊อบปองกูลไงครับ
พี่ป๊อปเลอว่ะ
เชี่ย ป๊อปปองกูลแม่งฮอตขนาดนั้นเลยเหรอวะกูว่าโจ๊กโซคูดังกว่าอีกอะ คุณว่าน ธนกฤตเนี่ยตัวจริงเขาเป็นยังไงบ้างครับ
นี่คุณจะให้ผมเล่าจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยโจเราอยู่กับพี่ป๊อปจะไปยุ่งกับพี่ว่านเขาทำไมคุยเรื่องพี่ป๊อปดิ
อันนี้เป็นคนที่ผมอยากเล่ามากเลยเป็นคนที่ผมชอบมากนี่คือผมร่วมงานคุณโจ๊กโซคูบ่อย
อ๋อคุณโจ๊กโซคูตัวจริงเขาเป็นไงฮะผมเคยได้ยินนะเขาบอกว่าเยอะ
งานเยอะ
แฟนเยอะ
รู้จริงนี่เราอะ
แฟนเพลงเวลาไปเล่นไหนคนเต็มเลย
เฮ้ยวิทย์มึงอย่านอกเรื่องสิมึงเช็ควิธีอื่นสิ
โธ่
ทำไมคุณเป็นไรคุณเครียดอะไรเนี่ย
ฮะ
เครียดอะไรเครียดอะไร
อุ้ย นี่ครูฝ่ายปกครองหรือว่าสุนัขตำรวจเนี่ยจมูกดีมากเลย
ไม่ได้หูดีอย่างเดียวนะ ไม่ได้จมูกดีอย่างเดียวนะ
อ๋อ
นี่โบท็อกไปกี่ unit แล้วเนี่ยเฮ้อหน้าถึงเด็กลงเด็กลงอย่างเงี้ยละพี่ แกใช่โป๊ปชายใช่ไหม
ก็พี่ป๊อปปองกูลนี่มี mini heart พี่ป๊อปที่คำพูดเขาไง บอลนะจ๊ะบอลนะจ๊ะบอลนะจ๊ะพี่โจนเดินชนสบายทุกคนไอ้นี่พี่ป๊อปเองป๊อปเองจ้ะ
ใช่เหรอ ไม่รู้
ทำงานนะ
ค่ะ
ทีวีเสียป่าวะ
จะเจอตรงไหนจะเจอตรงไหน
เขาลงเพลงอะไรวะ
อันนู้นไหนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงไหนจะเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน เจ็บนิดๆป่ะ